สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะฮะ คิดจะออกรถยนต์มือ 2 คิดถึงมะยูสคาร์นะ วันนี้นะครับผมมี All New นะครับ นะ 1.9 S นะตัว Cab 4 Gear Auto ปี 2022 นะครับ มาพร้อมแบบ พร้อมซิ่งเลยนะฮะลูกค้าปี 2022 ไมล์เพียง 13,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ได้เป็นรถสีบรอนซ์ดำนะฮะ ฝากระโปรง Kevlar แท้นะครับของแบรนด์นะครับ M Junior นะครับ Carbon Shop นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับ เจ้าตัว All New Cab 4 นะครับ จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ สวยจัดๆเลยห้ามพลาดด้วยนะครับ รถเดิมๆไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะแล้วก็เป็นรถปี 2022 นะครับ มือเดียวไมล์13,000นะฮะนี่เลยใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว All New Cab 4 คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับย้ำอีกครั้งนะ ตัวเกียร์ออโต้นะฮะลูกค้าไมล์13,000นะครับ แล้วก็นะครับสภาพแบบนี้นะครับเครดิตดีจัดนะฮะได้เต็มเลยนะครับคันนี้ราคาเปิดขายเพียง 629,000 บาทเท่านั้นนะครับ 629,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้เป็นแบบนะ ตามที่ได้เห็นได้เลยนะครับ เป็นแบบสวยๆแบบนี้เลยนะฮะไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับนะ มาแต่ตัวนะฮะรับรถกลับไปใช้ได้เลยนะครับ นะฮะตัวนี้ 629,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 12,000ลูกค้ารายได้อยู่ประมาณ 24,000เอาแบบ 25,000นะครับซื้อคนเดียวได้เลยกับเจ้าตัว All New D-Max คันนี้นะเป็นตัว Minor Change ล่าสุดเลยนะครับ ได้เป็นตัวนะครับฝากระโปรงคาร์บอนนะฮะของแบรนด์ M Junior นะครับนี่เลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะมีตัวเพจ ติดให้ด้านล่างนะฮะนี่นะครับของแบรนด์ M Junior Carbon นะครับ Workshop นี่เลยนะครับแบรนด์เขานะครับ แล้วก็ได้เป็นล้อแม็กลาย W Work นะฮะนี่เลย 5 รูสวยๆนะครับป้ายทะเบียนสวยด้วย 8587 กรุงเทพมหานครนะฮะ ตัวรถเดิมๆ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนเลย สวยๆ กระจังหน้าจะได้เป็น 2 ชั้นนะฮะเคี่ยว2ชั้นแบบนี้ สวยๆเลยนะครับนะตัวรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเดิมๆเลยนะครับ บางๆ กริบๆเลยนะครับ รัดด้วยกับยางนะฮะ ยางอะไรเอ่ยนะครับสกายเลสนะฮะนี่เลย นะเป็นยางสกายเลสยางซิ่งเลยนะครับ สวยๆนะฮะ ยางก็จะเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับนะมีตำหนิ ล้อแม็กหน่อยนึงนะฮะตรงนี้ นะครับส่วนอื่นนะครับก็มีตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะฮะในส่วนของตัวแม็กนะฮะเดี๋ยวไปซ่อมให้นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ช่วงลงช่วงล่างลูกค้าอ่ะให้ดูเลย นะแบบชัดๆนะครับนะเดิมๆนะเดิมๆเลย ไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับมาร์กโรงงานอยู่ครบ นี่นะครับสติกเกอร์ Cab 4ติดมาให้แล้วกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยๆนะสวยๆ นี่นะ500,000เอ้ยไม่ใช่500,000 629,000 บาทนะ Cab 4นะฮะทรงสวยๆแบบนี้นะฮะสติกเกอร์นะครับ Born to Race นะครับ BRC Racing นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับเป็นไม่แน่ใจเป็นสติกเกอร์ BRC นี้ ผมเห็นหลายๆคันเลยนะติดนะครับใครรู้แจ้งหน่อยนะครับคือสติกเกอร์ความหมายคืออะไร นะครับอ่ะด้านท้าย นะเดิมเลยนะสวยหล่อมากนะชอบป้ายทะเบียนด้วยแล้วก็ท่อนะครับทำมาให้แล้วนะครับนี่เลยนะครับตัวรถนะฮะติด แม็กไลเนอร์มาให้แล้วนะครับตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยสวยๆ นะพร้อมใช้งานเลยลูกค้าคันนี้นะครับ ในส่วนตัวท่อนะครับเห็น นะเป็นท่อไทเทนะครับแบบนี้นะครับไม่มีแบรนด์ติดมานะครับนะสวยๆช่วงลงช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ นะสวยๆเลย นะใครสนใจนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่เรามีค่าแนะนำมาให้นะครับลูกค้าแนะนำมาได้เลยอ่ะมาดูภายในกัน ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะนะครับ เบาะผ้านะครับนี่เก็บๆเลย สวยๆนะครับเบาะผ้าสวยๆเลย มาดูด้านหลังนะครับ นี่สวยอยู่เลยนะฮะคันนี้นะฮะ น่าใช้งานนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยบอกให้นะฮะลูกค้าสภาพน้องๆป้ายแดงดูนะครับ ภายในคือเดิมๆเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดมีตัวล็อกความเร็วเวลาขึ้นลงทางลาดชันด้วยนี่นะ พวงมาลัยก็แบบ3ก้าน หล่อๆแบบนี้เลยนะครับกุญแจนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอาไปทำระบบ ล็อกมาให้แล้วนะครับ นี่นะครับ นะพวงมาลัยสวยๆนะครับ นี่นะครับผม ไมล์นะครับ 13,271 กิโลนะครับสวยๆนะฮะนี่เลย นะฮะเครื่องเสียงเดิมนะครับเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ ส่วนของท่อนะฮะ นี่นะฮะเสียงท่อได้ยินไหมเอ่ย นะครับเป็นท่อแบบท่อแต่งแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะลูกค้า 629,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีเพจติดมาให้เลยนะครับM Junior นะครับ Carbon Workshop นะครับ Facebook เขานะครับไปค้นหาได้เลยนะฮะตัวรถเดิมๆนะครับผม นี่นะฮะเครื่องนะครับก็เดิมๆยังไม่มียังไม่แบบมี remap ไม่มีนะครับท่อเดินสายแบบยาวเลยนะเป็นท่อสเตนเลส นะครับผมสวยๆนะ 1.9 นะฮะ150 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง RZ4E นะครับขีด TC นะฮะนี่เลย สวยๆนะ ใครสนใจนะครับ ก็กินกลางกันเข้ามาได้เลยนะครับกินกลางกันเข้ามาได้เลย สวยนะครับตัวนี้สวยสวยมาก นะครับนี่เลยนะฮะเป็นตัวนะฮะ All New D-Max นะฮะ 1.9 S Cab 4 นะครับ Double Cab นะ Cab 4 ก็เป็น4ประตูแล้วแหละนะฮะเกียร์ออโต้ปี 2022 ไมล์ 13,000 นะลูกค้า นะครับราคา 629,000 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะฮะจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ติดต่อกันเข้ามานะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับส่วนวันนี้ผมมะยูสคาร์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ